มือที่สามให้ถามสงกรานต์ช็อกสุดๆชีวิตราบรื่นพลิกเลย แมทไหว้ขออย่าให้เจออีกรักจังหวะนรก มาเปิดใจอีกครั้งหลังประกาศโสดสำหรับแมทภีรนีย์ในรายการแฉกับมดดำคชาภา ยอมรับว่าตอนนี้ยังขยาดกลัว ก็ยังมีคนเข้ามาคุยเรื่อยๆ มดดำถามว่าเลิกแล้วไปคบกับไฮโซพกไปเชียร์ข้างเวทีเขาร้องเพลงจริงไหม แมทตอบทันทีเลยว่าไม่ค่ะ กับพี่พกพี่น้องเหมือนเดิม วันนั้นแมทไม่ได้ไปเชียร์เขา เราสนิทกัน จะมีการแฮงเอาท์ที่เราไปกันบ่อย วันนั้นบังเอิญเจอ สาบานจริงๆให้ตายเลย ที่ไปเชียร์เขาหน้าเวทีคือเอาทิปไปให้เขา ให้ลงมาได้แล้ว แกร้องเพลงไม่หยุดเลย ชอบร้องเพลงมาก สงกรานต์ก็เคยออกมาบอกแล้ว รู้จักกันมานาน แมทยืนยันรู้จักก่อนพี่สงกรานต์อีก วันนั้นที่บอกเลิกแล้วเพราะอะไร แมทยอมรับพูดยากจัง แมทออกมาแต่ไม่สามารถพูดได้ว่าเลิกกันหรือยัง มันมีดีเทลเยอะมาก พอออกมารู้สึกได้อยู่กับตัวเอง ได้ทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำ รู้สึกหายใจได้โล่งขึ้น ป๋าวงพ่อของสงกรานต์ก็ยังโทรให้กลับไปร้านไอติมที่เขาใหญ่อยู่ แมทซาบซึ้งบอกว่าคุณป๋าเขาเอ็นดู ร้านไอติมเขาทำให้แมทช่วยดู แมทก็ตั้งใจทำมากๆ ไม่ให้เสียหน้า คุณป๋าก็โทรมาอยากจะให้กำลังใจ คนชมนะว่าไอติมอร่อย คนเข้าเยอะเลย คุณป๋าเขาจะไปเสาร์อาทิตย์ เมื่อถามว่ารักครั้งใหม่คนก็จับตามอง แมทยอมรับว่าก็ทราบเรื่องนี้ แต่แมทกลัวจริง ลองคุยมีเพื่อนใหม่เข้ามาเรื่อยๆ ไม่ได้ปิด แต่มันกลัวและขยาด เมื่อถามว่ามีกระแสข่าวดาราคนโน้นคนนี้ไปกินน้ำเต้าหู้ แมทกล่าวว่า สำหรับแมทไม่ใช่เลิกกันเพราะว่ามือที่สาม แต่มีคนอื่นๆอาจจะมองแบบนั้นก็ย่อมได้ เรื่องนี้ต้องไปถามพี่สงกรานต์ สำหรับตัวแมทให้เกียรติทุกคนเลย ระหว่างที่ตัวเรายังไม่ชัดเจน มันก็ไม่ได้ชัดเจนสำหรับคนอื่นด้วย แมทก็ไม่สามารถตอบได้ว่าพี่เขายังไง แต่เห็นข่าวไม่เคยถาม เพราะถึงตอนนั้นแมทก็เลิกกันแล้ว